ขออนุญาตท่านสาธุชนนะครับท่านผู้มีเกียรติสาธุชน กับช่วงนี้ได้ ถวายการต้อนรับพระสงฆ์สมณศักดิ์พระเถรานุเถระ ซึ่งได้ให้ความเมตตา เดินทางในพิธี ทำบุญเลี้ยงพระ เพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถวายเป็นพระราชกุศล และเป็นไปเพื่อความสุขความเจริญแก่พวกเราโดยทั่วกันนะครับ ในขณะนี้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ กรรมการมหาเถรสมาคม กับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งเป็น พระมหาเถระ ได้ให้ความเมตตาเดินทางมาถึง รวมทั้งพระสงฆ์สมณศักดิ์นะครับพระสงฆ์สมณศักดิ์พระเถรานุเถระ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมมงคลยาน หลวงพ่อวิริยังครับที่พวกเรารู้จักในนามหลวงพ่อวิริยังเจ้าวาดวัดธรรมมงคลนะครับ รวมทั้งพระสงฆ์สมณศักดิ์ พระเกจิอาจารย์นะครับ สายวิปัสสนาจารย์อีก จำนวนห้าสิบหกรูปนะครับรวมแล้วจำนวนห้าสิบหกรูป ได้ให้ความเมตตาเดินทางมาถึง เจ้าหน้าที่ได้นำพระคุณเจ้านะครับเจ้าหน้าที่ได้นำพระคุณเจ้าเข้าสู่อาสนะที่รับรอง ตามรายชื่อ ตามรายชื่อด้านหน้ากล่องรับจตุปัจจัย ทั้งสามแถวตามลำดับเลยนะครับทั้งสามแถวตามลำดับ สมเด็จพระราชาคณะซึ่งเป็นพระมหาเถระชั้นผู้ใหญ่จำนวนสามรูปนะครับ เจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดบวรนิเวศวิหารได้เมตตาเดินทางมาถึง อีกสองรูปนั้นคือ ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ วัดสัมพันธวงศาราม และสมเด็จพระมหามุนีวงศ์วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ได้รับทราบจากเจ้าหน้าที่นะครับว่า กำลังเดินทางมา สำหรับพระสงฆ์สมณศักดิ์พระเถรานุเถระพระวิปัสสนาจารย์ ได้เมตตานั่งตามลำดับในแถว ที่กำหนดไว้ตามรายชื่อนะครับตามรายชื่อ ตั้งแต่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมมงคลญาณหลวงพ่อวิริยัง วัดธรรมมงคลได้เมตตานั่งเป็นประธานสงฆ์ ประกอบพิธีสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นะครับ ลำดับถัดมาคือท่าน พระเดชพระคุณพระโสพลวิสุทธิคุณหลวงพ่อบุญเพ็ง วัดป่าวิเวกธรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับ ลำดับถัดมาคือท่านพระครูอุดมศีลวัฒน์หลวงพ่ออุดม วัดป่าสถิตธรรมวนารามจังหวัดบึงกาฬนะครับจังหวัดบึงกาฬ ลำดับถัดมาคือพระเดชพระคุณ พระธรรมเจติยาจารย์ หลวงพ่อบุญเรือนวัดพระศรีมหาธาตุกรุงเทพมหานคร ลำดับถัดมานั้นคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อบุญผู้ วัดพระศรีมหาธาตุกรุงเทพมหานคร ลำดับถัดมานั้นก็คือ พระเดชพระคุณหลวงพ่อทองคำ กาญจนวันโนวัดถ้ำบูชาจังหวัดบึงกาฬนะครับ ลำดับถัดมานั้นคือท่านพระครูปลัดบูรณ์เตชะธรรมโมวัดธรรมมงคล กรุงเทพมหานคร ลำดับถัดมานั้นก็คือหลวงพ่อคูณสุเมโธวัดป่าภูทอง จังหวัดอุดรธานีนะครับ ลำดับถัดมานั้นคือพระอาจารย์แก้ว สุจินโน วัดถ้ำเจ้าผู้ข้าจังหวัดสกลนครนะครับ ลำดับถัดมานั้นคือพระอาจารย์เติมศักดิ์ ยุตตธรรมโมวัดป่าดงพระจังหวัดสกลนคร ลำดับถัดมานั้นคือพระอาจารย์เคนวรธรรมโมวัดโชติการามจังหวัดสกลนครนะครับ ลำดับถัดมานั้นคือพระอาจารย์สมบูรณ์กันตะ ศรีโรวัดป่าสมบูรณ์ธรรมจังหวัดพิษณุโลกนะครับ กับลำดับถัดมานั้นคือ พระอาจารย์คำตัน จารุธรรมโม วัดอาคันซอพุทธาพุทธวนารามประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ลำดับถัดมานั้นคือพระอาจารย์สนิท กีระสนิทโทวัดป่าคีรีเขตจังหวัดจันทบุรีนะครับลำดับถัดมาคือพระอาจารย์พยุง ชวนปัญโยวัดป่าภูริทัตตะ ธีราวาสจังหวัดสกลนครนะครับจังหวัดสกลนคร ตั้งแต่แถวที่หนึ่ง ลำดับจนถึงแถวที่สอง และลำดับจนถึงแถวที่สามตามลำดับนะครับ เป็นพระสงฆ์สมณศักดิ์พระเถรานุเถระพระวิปัสสนาจารย์ ซึ่งได้รับความเมตตาจาก กรุงเทพมหานคร และต่างจังหวัดนะครับต่างจังหวัด ท่านเมตตาเดินทางมาจากขอนแก่นบึงกาฬ อุดรธานีนะครับสกลนครพิษณุโลก จันทบุรีสกลนคร นะครับจันทบุรีสกลนครปทุมธานี กาฬสินธุ์ด้วยนะครับอำนาจเจริญหนองคาย ต่างจังหวัดภาคเหนือกำแพงเพชร นะครับกำแพงเพชรด้วย นครราชสีมานะครับ นครราชสีมา ชลบุรีนะครับ จันทบุรีได้กล่าวไปแล้วนะครับจันทบุรี ครับนอกจากนี้ที่พระเดชพระคุณเดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ ต่างประเทศพระอาจารย์คำตันจารุธรรมโม วัดอาคัน ต่อพุทธวนารามประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เดินทางมาจากต่างประเทศและก็ยังมี พระคุณเจ้านะครับพระคุณเจ้าเดินทางมาจากต่างประเทศอีก หลายๆรูปนะครับ ท่านพระครูรัตน พุทธิวิเทศพระ หลวงพ่อปรีชานะครับวัดไทย นวราชรัตนารามเก้าหกศูนย์ รัฐอุตตรประเทศอินเดียนะครับ นอกจากนี้ก็คือท่านพระครู ท่านพระครู นิคโรธปุญญากรนะครับ ท่านดอกเตอรพระมหาปรีชากตปุญโญนะครับ หรือที่ ลูกศิษย์